เหตุการณ์ที่ปทุมธานีบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับฝ่ายชายเนี่ยเขาแจ้งกับเราว่าเขายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลเขายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไม่เห็นข่าว กรณีของสจปทุมธานีหื่นลวงเพื่อนสจหญิงเข้าโรงแรมครับคุณผู้ชมปรากฏว่ามีภาพวงจรปิดออกมาแล้วฝ่ายหญิงวิ่งหนีออกมาฮะ นี่เป็นภาพนาทีเกิดเหตุตอนห้าทุ่มโดยประมาณนะครับฝ่ายหญิงเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากโรงแรมฝ่ายชายเนี่ยวิ่งตามออกมานะครับ ให้ดูอีกรอบฝ่ายหญิงเนี่ยวิ่งออกมาจากห้องเดียวกันเลย มองซ้ายมองขวาเสร็จปุ๊บวิ่งหนีไปทางฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของจอ แล้วไปหลบซ่อนอยู่ใน เซเว่นอีเลฟเว่น ไปหลบอยู่ข้างตู้เลยฮะ ฝ่ายชายเนี่ยวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บเอายังไงดีกลับเข้าไปใหม่ แล้วขับรถตามครับคุณผู้ชม มีภาพตอนขับรถออกมา จะตามหาฝ่ายหญิง หาไม่เจอผู้หญิงไปซ่อนอยู่ในเซเว่น จริงๆถ้าย้อนไปก่อนห้าทุ่มก็มีภาพของรถคันนี้เลี้ยวเข้ามาในโรงแรมแห่งนี้ด้วย ผู้สื่อข่าวของเราตามไปที่โรงพักคูคตนะครับไปเจอกับร้อยตำรวจเอกมนตรีรัตพันธ์รองสารวัตรสอบสวนก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มครับ ฝ่ายหญิงอายุสามสิบแปดเป็นสจอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู มาแจ้งความเธอมาอบรมครับที่สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นแล้วเขามีเพื่อนสจในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยจัดเลี้ยงต้อนรับ งานเลี้ยงเนี่ยเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นจัดที่สำนักงานเทศบาลเมืองบึงยี่โถ มีผู้ชายคนหนึ่งทราบต่อมาว่าเป็นสจปทุมธานีพยายามเข้ามาขอถ่ายรูปเธอตั้งแต่เธอปรากฏตัวในงานเลยมาขอถ่ายรูปก่อนเหมือนพยายามจะมาตีสนิทเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
ค่ะ
งานเลิกประมาณเกือบห้าทุ่ม ผู้ชายคนนี้บอกเธอว่าเดี๋ยวไปส่งที่ที่พัก เธอหลงเชื่อก็เลยขึ้นไปบนรถเธอบอกอย่างนี้ พยายามจะกดกระจกรถเพื่อเรียกเพื่อนมาขึ้นรถไปด้วย กระจกเปิดไม่ได้ แล้วรถก็พุ่งออกมาทันที ปรากฏออกนอกเส้นทางเลี้ยวเข้าโรงแรมพอเข้าไปถึงโรงแรมก็ลากเธอเข้าไปในห้องจากนั้นเปิดไฟแล้วกอดจูบลูบคลำ เธอพยายามปัดป้องแล้วบอกว่าหนูไม่อยากมีอะไรกับพี่ ฝ่ายชายก็เลยบอกโอเคโอเคนอนกอดกันเฉยๆก็ได้ เธอก็เลยออกอุบายว่าโอเคงั้นก็นอนกอดกัน พอลงไปบนเตียงฝ่ายชายลงไปก่อนเธอหาจังหวะสบโอกาสจึงวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตแล้วไปซ่อนตัวอยู่ในเซเว่น ขณะนี้ตำรวจลงพื้นที่แล้วนะครับพนักงานสอบสวนหลังจากได้รับแจ้งก็ไปตามสถานที่ตามคำให้การของผู้เสียหายแล้วก็ออกหมายเรียกฝ่ายชายแล้ว เป็นสจอยู่ที่เห็นว่าคลองหลวงนะฮะ จริงๆเนี่ยเราได้ชื่อแล้วแล้วอย่างที่บอกเราโทรไปคุยเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเจ้าตัวยังไม่พร้อมให้ข้อมูล ยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นขอเวลาก่อนครับ
ค่ะ อ่ะส่วนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง